รู้ทัน error กับครูวาวากวดวิชา Together วันนี้นะคะครูวาวาก็เอาข้อสอบ error มาให้พวกเราลองทำไปด้วยกันค่ะ ข้อสอบ error นะคะ เป็นข้อสอบที่ให้เราหาจุดผิดไวยากรณ์ในประโยคนั่นเอง Instruction ของเราตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า choose the underlined part which contains an error. Choose the underlined part which contains an error หรือว่าให้เรานะคะเลือก part ที่ขีดเส้นใต้ที่มี error อยู่นั่นเอง โจทย์ของเราค่ะเขาบอกว่า My mom bought me a carton of milk and a hamburgers last night. My mom bought me a carton of milk and a hamburgers last night. ก็คือแม่นะคะ ซื้อนมให้ฉันหนึ่งกล่อง แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นให้ฉันเมื่อคืนค่ะ Choice A ค่ะ bought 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 นะคะจะเป็นช่องที่ สอง ของคำว่า buy ค่ะ การที่เราจะใช้ช่องที่ สอง เนี่ย เราจะใช้เมื่อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่ง last night เมื่อคืนนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตเนาะ เพราะฉะนั้น choice A ถือว่าถูกต้องแล้วค่ะในการใช้ verb ช่อง สอง choice B ค่ะ carton carton แปลว่ากล่องถูกไหมคะ uh, article a ข้างหน้าค่ะ a ข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะใช้เมื่อคำนามข้างหลังเป็นเอกพจน์ที่นับได้ค่ะ carton ตรงนี้เขาเป็นเอกพจน์หรือเปล่า ดูที่ข้างหลังค่ะ ถ้าเขาเป็นพหูพจน์นะคะ จะต้องมีตัว s หรือ es ถูกไหมคะ เป็นเป็นการบอกอะเนาะว่าเป็นพหูพจน์ แต่ว่าตรงนี้ carton เขาไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้น choice B ถือว่าถูกแล้วนะคะ ถือว่าเขาเป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ choice สุดท้าย choice C ค่ะ hamburgers hamburgers ดูที่ A ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะนำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ถูกไหม แต่ว่าทีนี้ hamburgers เนี่ยเขาเติม s ค่ะ แสดงว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นพหูพจน์ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หลายชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นผิดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือผิดนะคะ ลบทิ้งไปนะ ต้องเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ C นั่นเอง เทคนิคการทำนะคะ ถ้าเกิดเขาขีดเส้นใต้ที่คำกริยาเนี่ย ให้เราดูประธานหรือว่าให้ดูที่คำบอกเวลา ส่วนถ้าเกิดเขาขีดเส้นใต้ที่คำนามอย่างนี้นะคะ ให้เราดูค่ะว่าตัวนี้เป็นคำนามนับได้ไหม เป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ค่ะ แล้วก็จุดสังเกตก็คือตัว article ข้างหน้าด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จริงๆ ถ้าเกิดเรารู้เทคนิคเนี่ย ข้อนี้ไม่เกิน หนึ่ง นาทีก็ทำได้แล้วนะคะ รู้ว่า cap แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ